ผู้หญิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี 2023 ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ แอนโทเนียโพซิลรองอันดับ1 Miss Universe 2023 หรือว่า Miss Universe Thailand 2023 สร้างประวัติศาสตร์ในรอบ 35 ปี หลังจากปี 1988 คว้ามงกุฎบนเวที Miss Universe อีกครั้ง เป็นผู้หญิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี 2023 ค่ะ สาวน้อยสัญชาติไทยลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ไม่เพียงแต่ผลงานของเธอเท่านั้น แต่ในแวดวงอื่นๆ โดยเฉพาะแวดวงแฟชั่นก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากหลาย ๆ แบรนด์ระดับโลก รวมทั้งยังถูกยกย่องให้เป็น Cultural Icon ใน ASEAN Hall of Fame 2023 ที่ได้รับการบันทึกชื่อบนหอเกียรติยศนี้นะคะ เบลล่ารานีแคมเปญสาวสวยเก่งมากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการแสดง งานโฆษณาสินค้าในหลากหลายแบรนด์ และล่าสุดกับผลงานละครพรหมลิขิต เธอก็ไม่ทำให้แฟนละครผิดหวัง เพราะทุกตอนนะคะกวาดเรตติ้งไปแบบไม่ยอมหยุดจึงไม่เคยหลุดไปจากสื่อหรือว่าโลกโซเชียลเลยค่ะ เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดหญิงชาวไทย ด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2024 และเหรียญทองเอเชียนเกม 2022 อีกทั้งล่าสุดได้คว้าแชมป์ในระดับเวิลด์กรังปรีได้มากที่สุดในโลก รวมทั้งหมด 11 รายการค่ะ ถือเป็นความภาคภูมิใจและเป็นต้นแบบที่ดีเลยทีเดียวนะคะ และผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็สามารถเป็นกลไกในการขับเคลื่อนสังคมที่สำคัญได้เช่นกันค่ะ